สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ E-Burmese Learning คอร์สเรียนออนไลน์ ภาษาพม่าเพื่อการสื่อสาร ผมครูแซมอัครวัตรครับ สวัสดีครับ หัวข้อภาษาพม่าที่เราจะเรียนวันนี้คือ คำกริยาวิเศษณ์บอกความถี่ အမြဲ ခဏခဏ တစ်ခါတလေ ภาษาพม่าใช้กันอย่างไรครับ เรามาดูกันนะครับว่าคำกริยาวิเศษณ์บอกความถี่ภาษาพม่ามีอะไรบ้าง အမြဲတမ်း หรือว่า တစ်ချိန်လုံး အမြဲတမ်း တစ်ချိန်လုံး เป็นประจำ สม่ำเสมอ များသောအားဖြင့် များသောအားဖြင့် โดยปกติ มาจากคณะ หรือว่าคณะคณะ มาจากคณะ คณะคณะ บ่อยๆ တစ်ခါတလေ တစ်ခါတလေ บางครั้ง အခွင့်သင့်သလို အခွင့်သင့်သလို บางโอกาส แค่แด แค่แด แทบจะไม่เคย ဘယ်တော့မှမ ဘယ်တော့မှမ ไม่เคย เรามาดูตัวอย่าง A กันก่อนนะครับ ตัวอย่างการใช้ အမြဲ အမြဲ สม่ำเสมอ ตัวอย่างที่หนึ่ง သူကအမြဲအချိန်မှန်တယ် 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 เขาตรงต่อเวลาเสมอ เขาเป็นคนตรงต่อเวลาเสมอ သူက အမြဲအချိန်မှန်တယ်။ သူက แปลว่า เขา အမြဲหรือว่าအမြဲတမ်း เสมอ สม่ำเสมอ အချိန်မှန်တယ် ตรงต่อเวลา ถ้าเป็นโครงสร้างภาษาไทยก็คือ เขา ตรงต่อเวลา เสมอ သူကအမြဲအချိန်မှန်တယ်။ သူကအမြဲအချိန်မှန်တယ်။ သူကအမြဲနောက်ကျတယ်။ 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 เขามาสายเสมอ เขามักจะมาสายเสมอ သူကအမြဲနောက်ကျတယ်။ သူကที่นี่แปลว่า เขา အမြဲเสมอ နောက်ကျ มาสาย ถ้าเป็นโครงสร้างภาษาไทยก็คือ เขา มาสาย เสมอ သူကအမြဲနောက်ကျတယ်။ သူကမင်းအကြောင်းကိုအမြဲပြောတယ်။ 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 เขามักจะพูดถึงคุณ เขามักจะพูดถึงคุณ သူကမင်းအကြောင်းကိုအမြဲပြောတယ်။ သူကแปลว่าเขา မင်းအကြောင်းကို เรื่องราวของคุณ အမြဲมักจะ ပြောတယ် พูดถึง โครงสร้างภาษาไทยก็คือ เขา มักจะ พูดถึง เรื่องของคุณ သူကမင်းအကြောင်းကိုအမြဲပြောတယ်။
ကျွန်တော်အမြဲတမ်းပျော်ရွှင်ပါတယ်ကျွန်တော်အမြဲတမ်းပျော်ရွှင်ပါတယ်ကျွန်တော်အမြဲတမ်းပျော်ရွှင်ပါတယ်ผมมีความสุขเสมอผมมีความสุขเสมอကျွန်တော်အမြဲတမ်းပျော်ရွှင်ပါတယ်ကျွန်တော်ที่นี้แปลว่าผมအမြဲတမ်းเสมอပျော်ရွှင်ပါတယ်มีความสุขโครงสร้างภาษาไทยก็คือผมมีความสุขเสมอကျွန်တော်အမြဲတမ်းပျော်ရွှင်ပါတယ်ကျွန်တော်အမြဲတမ်းပျော်ရွှင်ပါတယ်သူကငါ့ဆီအမြဲလာတယ်သူကငါ့ဆီကိုအမြဲလာတယ်သူကငါ့ဆီကိုအမြဲလာတယ်เขามักจะมาหาฉันเขามักจะมาหาฉันသူကငါ့ဆီကိုအမြဲလာတယ်သူကแปลว่าเขาငါ့ဆီကိုที่ฉันအမြဲมักจะလာတယ်มาหาโครงสร้างภาษาไทยก็คือเขามักจะมาหาฉันเขามักจะมาหาฉันသူကငါ့ဆီကိုအမြဲလာတယ်เรามาดูตัวอย่าง B กันนะครับตัวอย่างการใช้များသောအားဖြင့်များသောအားဖြင့်หรือว่าโดยปกติကျွန်တော်များသောအားဖြင့်စောစောထတယ်ကျွန်တော်များသောအားဖြင့်စောစောထတယ်ကျွန်တော်များသောအားဖြင့်စောစောထတယ်ผมมักจะตื่นแต่เช้าผมมักจะตื่นแต่เช้า ကျွန်တော် များသောအားဖြင့် စောစောထတယ် ကျွန်တော် แปลว่าผม များသောအားဖြင့် มักจะ စောစောထ ตื่นแต่เช้า โครงสร้างภาษาไทยก็คือ ผม มักจะ ตื่นแต่เช้า ကျွန်တော် များသောအားဖြင့် စောစောထတယ် ညနေပိုင်းမှာ တီဗီကြည့်လေ့ရှိတယ် ညနေပိုင်းမှာ တီဗီကြည့်လေ့ရှိတယ် ညနေပိုင်းမှာ တီဗီကြည့်လေ့ရှိတယ် ผมมักจะดูทีวีในตอนเย็น ผมมักจะดูทีวีในตอนเย็น ညနေပိုင်းမှာ ทีวีကြည့်လေ့ရှိတယ် ညနေပိုင်းမှာแปลว่าในตอนเย็น ทีวีก็ทีวี ကြည့်လေ့ มักจะดู ရှိတယ် มีหรือว่ามีการดู โครงสร้างภาษาไทยก็คือ ในตอนเย็น มักจะดู ทีวี ในตอนเย็น ผมมักจะดูทีวี ညနေပိုင်းမှာ ทีวีကြည့်လေ့ရှိတယ် ညနေပိုင်းမှာ ทีวีကြည့်လေ့ရှိတယ် တနင်္ဂနွေနေ့မှာ ချက်ပြုတ်စားလေ့ရှိတယ် တနင်္ဂနွေနေ့မှာ ချက်ပြုတ်စားလေ့ရှိတယ် တနင်္ဂနွေနေ့မှာ ချက်ပြုတ်စားလေ့ရှိတယ် มักจะทำอาหารกินในวันอาทิตย์ มักจะทำอาหารกินกันในวันอาทิตย์ တနင်္ဂနွေနေ့မှာ ချက်ပြုတ်စားလေ့ရှိတယ် တနင်္ဂနွေနေ့မှာแปลว่า ในวันอาทิตย์ ချက်ပြုတ်စားလေ့ มักจะทำอาหารกิน ရှိတယ် มี หรือมีการทำอาหารกิน โครงสร้างภาษาไทยก็คือ มักจะทำอาหารกินในวันอาทิตย์ มักจะทำอาหารกินกันในวันอาทิตย์ တနင်္ဂနွေနေ့မှာ ချက်ပြုတ်စားလေ့ရှိတယ်။
เรามาดูตัวอย่างแบบ C กันนะครับ ตัวอย่างแบบ C ก็คือตัวอย่างการใช้คณะคณะ หรือว่าคณะ บ่อยๆ หรือว่าแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง သူနိုင်ငံခြားကိုခဏခဏသွားတယ် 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 เขาไปต่างประเทศบ่อยๆ เขาไปต่างประเทศบ่อยๆ သူနိုင်ငံခြားကိုခဏခဏသွားတယ် သူที่นี่แปลว่าเขา နိုင်ငံခြားကိုต่างประเทศ ခဏခဏบ่อยๆသွားတယ် ไป โครงสร้างภาษาไทยก็คือเขาไปต่างประเทศบ่อยๆ เขาไปต่างประเทศบ่อยๆ သူနိုင်ငံခြားကိုခဏခဏသွားတယ် ခဏလေးနားပါရစေ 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 ขอพักแป๊บหนึ่ง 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 ခဏလေးနားပါရစေ ခဏလေးแปลว่าแป๊บหนึ่ง နားပါရစေแปลว่าขอพัก โครงสร้างภาษาไทยก็คือขอพักแป๊บหนึ่ง ขอพักแป๊บหนึ่ง ခဏလေးနားပါရစေ ခဏလေးနားပါရစေ အိမ်ပြင်ခဏလေးထွက်ခဲ့ပါ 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 ออกมานอกบ้านแป๊บหนึ่ง ออกมานอกบ้านแป๊บหนึ่ง အိမ်ပြင်ကိုခဏလေးထွက်ခဲ့ပါ အိမ်ပြင်หรือว่าအိမ်ပြင်ကိုแปลว่า นอกบ้าน นอกบ้าน ခဏလေးแป๊บหนึ่ง ထွက်ခဲ့ပါ ออกมา โครงสร้างภาษาไทยก็คือออกมา นอกบ้าน แบบหนึ่ง အိမ်ပြင်ကိုခဏလေးထွက်ခဲ့ပါ ခဏစောင့်ပါ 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 รอสักครู่ รอสักครู่ รอแป๊บหนึ่ง ခဏစောင့်ပါ ခဏแปลว่า สักครู่ စောင့်ပါ รอ โครงสร้างภาษาไทยก็คือ รอสักครู่ ခဏစောင့်ပါ ခဏစောင့်ပါ เรามาดูแบบตัวอย่างดี ตัวอย่างดีกันนะครับ ตัวอย่างดีก็คือ ตัวอย่างการใช้ တစ်ခါတလေ တစ်ခါတလေ บางครั้ง တစ်ခါတလေ ဘာမှလုပ်ချင်စိတ်ကိုမရှိဘူး တစ်ခါတလေဘာမှလုပ်ချင်စိတ်ကိုမရှိဘူး တစ်ခါတလေဘာမှလုပ်ချင်စိတ်ကိုမရှိဘူး บางครั้งรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย บางครั้งรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย တစ်ခါတလေဘာမှလုပ်ချင်စိတ်ကိုမရှိဘူး တစ်ခါတလေแปลว่า บางครั้ง ဘာမှแปลว่า อะไรอะไรก็လုပ်ချင်စိတ်ใจอยากทำမရှိဘူး ไม่มี โครงสร้างภาษาไทยก็คือ บางครั้งใจอยากทำอะไรๆก็ไม่มี บางครั้งรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย တစ်ခါတလေဘာမှလုပ်ချင်စိတ်ကိုမရှိဘူး။
တစ်ခါတလေအဖေအိမ်ပြန်နောက်ကျတယ်။တစ်ခါတလေအဖေအိမ်ပြန်နောက်ကျတယ်။တစ်ခါတလေအဖေအိမ်ပြန်နောက်ကျတယ်။พ่อกลับบ้านดึกเป็นบางครั้ง พ่อกลับบ้านดึกเป็นบางครั้ง တစ်ခါတလေအဖေအိမ်ပြန်နောက်ကျတယ်။တစ်ခါတလေแปลว่าบางครั้งအဖေพ่อအိမ်ပြန်နောက်ကျတယ်กลับบ้านดึก ทีนี้ถ้าแปลตรงๆก็คือกลับบ้านสาย กลับบ้านสายก็คือกลับบ้านดึกนั่นเอง โครงสร้างภาษาไทยก็คือ พ่อกลับบ้านดึกเป็นบางครั้ง တစ်ခါတလေအဖေအိမ်ပြန်နောက်ကျတယ်။တစ်ခါတလေတယောက်တည်းနေသလိုခံစားရတယ်။တစ်ခါတလေတယောက်တည်းနေသလိုခံစားရတယ်။တစ်ခါတလေတယောက်တည်းနေသလိုခံစားရတယ်။บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว တစ်ခါတလေတယောက်တည်းနေသလိုခံစားရတယ်။တစ်ခါတလေแปลว่าบางครั้งတယောက်တည်းနေသလိုเหมือนอยู่คนเดียวခံစားရတယ်ฉันรู้สึก โครงสร้างภาษาไทยก็คือ บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว တစ်ခါတလေတယောက်တည်းနေသလိုခံစားရတယ်။